ฮัมคืนด้วยแข้งซ้ายครับต่อยขวาหนึ่งคืนหนึ่งทีครับฮัมอุ้ยต่อยล่างสลับบนครับตอนนี้ฮะอุ้ย จิ้มลำตัวของสมทรงครับ
Ah, des poings qui font mal de la part d'Humphries quand même.
คัดขวาขึ้นไปฮัมอู้สองทีสมทรง คืนด้วยหมัดซ้าย
Ah, des poings qui font mal de la part d'Humphries quand même.
ตรงหนึ่งทีฮะ ต้องถอยครับโอ้โหดูฮะนี่ ครับคืนด้วยหมัดซ้ายครับ
Mais Somsong se protège bien.
โอ้ยฮัม ถอยออกมาท่านผู้ชมสมทรงเดินบี้เดินบทเข้าหาจิ้มซ้ายหนึ่งทีไม่ถึงนะดอก
Ressort par direct du gauche.
นี้ฮะ
Superbe combat là.
โอ้โหเดินอู้ วิ่งเข้าหาสมทรงโอ้โหไม่ได้
Et c'est vraiment le choc des mondes ce soir.
เดินครับแต่โอ้โหหัวแข้งซ้ายครับต้องต่อยซ้ายหนึ่งทีเตะซ้ายหนึ่งทีครับโอ้โหโอ้ยเตะไปที่หัวเข่านะขัดนะครับฮัมพยายามถอยหนีฮะตอนนี้ฮะเตะโอ้ยเตะซ้ายคืนครับ
États-Unis contre Asie. Il essaie peut-être de faire durer euh, Humphries.
เตะซ้ายเบามากครับฮัม โอ้ย
Voilà, gauche encore,
สมทรงโอ้คืนด้วยหมัดซ้ายครับท่านผู้ชมโอ้ยท่านผู้
gauche encore.
ชมมาไฮลิสนะฮะท่านผู้ชมต่อยซ้ายครับสมทรง
Touché deux fois. Là. C'est ça le problème les boxeurs thaï.
เอาไงครับเตะซ้ายครับโอ้สวยฮะเตะซ้ายอีกทีครับสมทรงแม่ต่อยขึ้นไหมอย่าลืม เตะฮะสมทรงอย่าลืมเตะ
Beaucoup de coups,
ฮะ
beaucoup de coups de la part de Somsong et Humphries
โอ้โห เริ่มจะเอียงครับฮัมไพลิสครับนี่ครับโดนโอ้โหโดนทั้งซ้ายทั้งขวาของสมทรงนะฮะโอ้แกยืนโงกโงนมาแล้วต่อยซ้ายครับสวยฮะโอ้โหเตะซ้ายหนึ่งทีครับโอ้ยฮัมครับจะอยู่ยังไงครับ ต้องยกขากันฮะ
Il a été touché effectivement.
แกกัน แข้งไม่เป็น
Je ne vois pas comment il pourra aller jusqu'à la septième reprise.
ครับโอ้นี่เตะ ซ้ายขึ้นยอดหน้าครับสมทรงโอ้โหดอกนี้โหด
Une fois de plus, Somsong est devenu le maître du ring.
จริงๆฮะดูฮะ โอ้โหต่างชาติเฮครับต่อยซ้ายขึ้นครับสมทรงโอ้โหใหญ่กว่าฮะสมทรงเยอะนะฮะนี่ครับสมทรงคุมสถานการณ์
Et mais Patrick, je crois que le temps est déjà fini.
ได้หมดครับตอนนี้โอ้ เตะซ้ายสองแข้งครับ อุ้ย
Fin de la seconde reprise.
ยืน ให้สมทรงเตะเลยครับโอ้โหหนีไม่ออกครับยางแตกครับท่านผู้ชมโอ้โหหมดยกก่อนครับท่านผู้ชม
Euh, justement,
ดูจังหวะ ภาพช้า
à l'écran. Et là, il est en train de subir
โอ้โหต่อยซ้ายครับท่านผู้ชมเต็มไหล่ฮะโอ้ยโอ้โหนี่ฮะโอ้โหจิ้มในสองหมัดด้วยซ้ำครับท่านผู้ชมโอ้โหถอยระยะประชิดนะฮะ
gauche de Somsong. Une dizaine de coups d'une violence inouïe.
แน่นอนครับสม ทรงเกียรติธรณีคนนี้ครับนักชกมา
Troisième reprise donc entre Somsong
ต่อเกมมันยกที่สามยกสุดท้ายฮะจะเอายังไงครับ
et son short rouge
โอ้โห ฮัมไพลิสนะฮะจะเอาอะไรมาสู้ครับถ้าคุณยังกัน
et euh, l'Américain Humphries.
แข้งของสมทรงไม่ได้ครับชม
Et le calvaire d'Humphries est reparti, c'est déjà les coups de pied dans les jambes.
ต้อง ยกขามาบังครับมา ไปยืนรับเป็นท่าเดียวเป็นกอกล้วยแล้วไม่ได้นะฮะโอ้โห
Deuxième.
สะสมมาเยอะครับเตะซ้ายครับสมทรงโอ้โหท่านผู้ชมโอ้ยเตะควายเตะวัวตายควายล้มสมทรงรุ่นนี้ฮะดูฮะโอ้เตะซ้ายครับท่านผู้ชม
Ça fait très mal.
สะสมไปสองแข้งครับยกที่สามฮะแต่ยืนยังไงครับนี่ครับหัวแข้งซ้ายหัวแข้งซ้ายโอ้โหเบิร์นแข้งอะสามทีอะโอ้ยทำไพลิต้องลงไปกองกรรมการนับก่อนครับโอ้โหแกยืนไม่อยู่แล้วครับชม
Complètement déstabilisé.
เสียทรงหมดแล้วครับ
Il a son, il a son combat à la main.
โอ้ยรับแข้งบนี่ครับรับแข้งสมทรงไปเยอะครับโอ้โหโอ้ยสมทรงไม่อยากจะทำหรือยังไงครับแม่นี่ครับโอ้โหเตะโอ้โหท่านผู้ชม สมทรงเกียรติธรณีคนนี้ครับจำชื่อนี้ไว้นะท่านผู้ชมเตะซ้ายครับ นี่ครับไอ้จอม
C'était un schéma très prévisible, Patrick.
เตะยางคู่ต่อสู้โอ้โหล่วงครับอยู่ไงก็ยืนไม่อยู่ครับท่านผู้ชม
C'était un schéma très prévisible, Patrick. C'est-à-dire,
โอ้ดอกสุดท้ายครับ มา
la frappe dans les jambes de Somsong est tellement exceptionnelle que
โอ้ โห เจาะยางครับทั้งยกฮะอุ้ยแกแข็งแรงจริงๆครับไม่ไหวครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่เอาดีกว่าฮะอันตรายครับ บังไม่เป็นนี่อันตรายขานี่หักได้นะโอ้โหสมทรงเตะอย่างนี้ครับท่านผู้ชมจังหวะภาพช้าครับไปยืนซดหมัดสมทรงใกล้ๆฮะอุ้ยดูครับเตี้ยกว่าจะเตะขึ้นก้านคอได้ครับท่านผู้ชมโอ้โหดูฮะโอ้โห โหดจริงๆฮะดูครับสมทรงคนนี้ฮะท่านผู้ชม และในที่สุดครับสมทรงก็ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความใหญ่ครับไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม